อุ้ยผู้สาวเนี่ย เฮ้ย สวัสดีครับสุดสวย ขยันยังเลยอ่ะ
ครับ
นอนยังเนี่ยฮะ
นอนแล้วครับ
จริงเปล่า
ใช่พี่เซ้งมาจากไหนวะเนี่ย
เขาให้มาเทสเลย
อ๋อ
อยากได้หรือเปล่าอยากซ้อนเปล่า
ไม่ ไม่ตกฉลกกับมอไซค์
บ่อนุ่ม ไม่ก็เป็นคนซ้อนเดี๋ยวขับให้
พี่ซ้อนนะยิ่งกลัว
กลัวอะไรเราโอ้ขับมาแข็งขนาดนี้แล้ว
อืม
อันนี้คุณชื่ออะไรเนี่ย
ชื่อเกรซครับเกรซ
เกรดเหรอ
ใช่เกรซ
เทคนิคใช่ไหม
ใช่
<laughs> หวานจริงหวานจริง <laughs> สาวเทคนิคสาวเทคนิค ขยันยิบหาย อย่าลืมไม่หนัด นักเลงห้ามมีหัวใจเฮีย กูจะไม่หลงใครกูจะมีแต่การว่ากระทืบอย่างเดียวคุณผู้หญิงก็ไม่อาบน้ำอ่ะ
พอมีหวานใจแล้วยังอ่ะ
ไม่มีครับ
เอาผมไปแทนได้ไหมอ่ะ
ดี
ไม่เป็นไรครับขอบคุณ
มันจีบไอ้เฮียไอ้ดราก้อนมันจีบอ่ะ
มันอาบน้ำไม่ได้นะ
ก็ว่าอยู่ครับได้กินอะไรไม่รู้ ไม่เป็นไรเนาะ ผมทนได้ไม่เป็นไรหรอกกำลังหอมเลยกำลังดีเลย
หมัดควันหมัดควัน
หมัดควันอะไรมีแมลงวันนะครับ
เพราะมันแฟชั่นใหม่ไง
ไปเรื่อย
แล้วอาบน้ำให้ไหมอะ
ไอ้ดราก้อนพิสูจน์ดิ เกินจริงๆเนี่ยเป็นไงบ้างเป็นไงบ้างรสชาติกลิ่นมัน
โอ้ยเขา ยอด
ตายอยู่ข้างในอ่ะ
มาไอสัตว์กูใส่ช็อปแล้วไอ้เหี้ย กูขอดูหน้าหน่อยมีกี่ตัววะ สองตัวไปคนละหนึ่งไปไปไปเว้ยไปเว้ย
สามสามมันมีสาม
กูให้หมดเลยเหี้ย มึงเอาจัดนะมึงเอาจัดนะ
ไอโตเลย
มาดิไอสัตว์รอกูนานเปล่าเฮ้ยกูมาแล้วเฮ้ยลงมาดิเฮ้ยมาดิเฮ้ย มาดิ เฮ้ยวับเกินไอ้หนุ่ม เอาดี เฮ้ยใช้ประแจได้แถวเนี้ย ไหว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  นี่ไงละมึง นี่ไงละมึง โหสี่เลยเหรอไอ้หนุ่ม ใช้ประแจไม่ได้ละ โอ้โหเหี้ยโอ้โหเพียบเพียบ กูสู้ไม่ถอยกูใส่สุด ต่อยกันเองล่วงไปหนึ่งแล้วเย่บาเด เฮ้ยไม่คุยกันหน่อยเหรอวะ ตัดให้เพื่อนหน่อยดิเออเล่นฉลาดหน่อยดิโอ้โห ค่อยๆเข้าทีละคนทีละคนนะโหลทีละคนมา ลงไปอีกหนึ่ง เฮ้ยคนนี้มันตึงอย่างวะเฮ้ยตึงอย่างวะเฮ้ย นี่ก็เงียบเกินพวกนายคุยกันหน่อยดิเฮ้ย ไปไหนหนุ่ม ล่วงไปดี มากูให้หมดเลยเฮียมาดิ ได้แค่นี้เหรอวะ ฮะ ได้แค่นี้เหรอวะเฮ้ย มึงกลับไปหาเจ้านายมึงนะรุ่นพงรุ่นพี่มึงอ่ะมึงกลับไปฟ้องไงนะว่ามึงเอากูไม่ลงอ่ะไอ้เหี้ย
ฮัลโหลครับ อันนี้โรงเรียนอะไรครับ
ว่าไงน้อง
เรียนนี่หว่าใช่ป่ะครับ อันนี้โรงเรียนอะไรครับเนี่ย
ใครครับเนี่ย
เราเวลาเดียวกัน
อ๋อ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 คนที่แก่ๆที่ขับผ่านตรงเหมืองปะ
อ๋อ
แกเหี้ยอะไรไอ้สัตว์
อุ้ยขอโทษพี่ชาย
เรื่องพี่ซอย
ไม่ใช่ถ้า
เดี๋ยวกูเล่นแม่งเลยเฮ้ยมึงรู้กฎปะเนี่ยนอกเวลาตีกันได้ตลอดแหละถ้ามึงใส่ชุดอ่ะมันตีกันได้ตลอดเลย
ใช่ใช่
ใช่ใช่ใช่
ผมว่าน่าจะใส่ได้ตลอด
แต่พวกมึง
แต่ก็ใส่
ก็จะเอาให้ว่ากันเถอะ
ใช่ก็ใส่ได้ทุกตัว
เอาเนี่ยหิวอยู่เนี่ย
เช็ด
เสื้อผมใส่ทุกไซส์ผมใส่ทุกตัวแค่นั้นแหละ
ไปว่ามึงไปกับกูไปเฮีย
เอออย่างนั้นแหละ
ไปครับไปครับ
A few moments later.
ไปขึ้นรถเลยไปไอสัตว์ไปเอาแม่งดิ
ไปเนี่ยว่ามันจริงเอา
ไปด้านหน้าวิไลมันอะ
เฮียเอาดิเอาดิ
ไอ้มากไปกู
เลยไว้เลยไว้
อาชีวะโว้ย
นี่ใช่ไหมเทคนิคอะไอสัตว์ เทคนิคอยู่โคตรใกล้อะ
เออ
เทคนิคอยู่ใกล้เราจัดไปเว้ยเฮ้
เอาเว้ยเอาเว้ยเอาแม่ง
กูเอาแม่งเจงไอ้เหี้ย อยู่เว้ยอยู่เว้ยอยู่เว้ย ใส่ชุดอยู่ได้ไป อ้าว มาดิไอ้สัตว์เอ้ย มาดิเหี้ย เอาแม่งดิเหี้ย
อ๋อ
ออกมาเล่นนอกออกมาเล่นนอกเว้ย โอ้เพียบเลยว่ะ
เจ๋ง
เอาแม่งดิ
มาดิมาดิ
เอาแม่งเอาแม่ง
ตัวพอเล่นคนละตัวพอ
ผมเล่นคุณก่อนเลยได้ไหมอะ
ปากดีเหรอพวกมึงอะฮะ
คนละตัวพอคนละตัวพอ
มาแล้วเว้ยแล้วพระเอกมาแล้วพระเอกมาแล้วเว้ยภาพ เก่ง
เอาดิเอาดิ เออตัดได้นม จัดไป เย้ย
ปัจเจเหรอปัจเจเหรอ
เออปะเจดิรออะไรอ่ะ
ก็ปัจเจไปดิก็ปัจเจไป
ไม่ได้ง้างว่ะไอ้เหี้ยเอ้ยตึงเกินไอ้นม ไม่ใช่แล้วพี่ไม่ใช่แล้วพี่หมัดดีกว่าพี่ โอ้ยโอ้ยขึ้นมาเดี๋ยวกูดิพวกมึงอ่ะคนนึงอ่ะมาดิ
ยาย
เอ้ยไอ้หนุ่มไอ้หนุ่มนี่มาดิไอ้หนุ่มนี่มาดิเฮ้ยทั้งหมดยังเราอ่ะ มาดิ เออเอาแม่งดิเอาแม่งดิ
หนีไปไหนวะเฮ้ยมาดิมาดิ มีเก่งจริงก็มา
มาดิ
มาดิ สวนดิสวนดิ
ใจเย็นนี่กู
ผมพี่เฮ้ยเอามาดิพี่
เอาดิน้องชาย
เอามาเต็งเอามาเต็งเฮ้ยเอามาดิ
เอาแม่งจริงไอ้สัตว์ ช่วยก่อนช่วยก่อน แตก
สวัสดีครับพี่ชาย
ไอ้เหี้ยเหลือตัวเดียวไอ้สัตว์ ปล่อยเลยปล่อยหนึ่งหนึ่งไปปล่อยหนึ่งหนึ่งไปน้อง หนึ่งหนึ่งไปเออเอามาดิเอามาดิเอามันสุดเอามันสุดเอามันสุด ไอ้ตัวนี้ตึงไอ้ตัวนี้ตึงกูจำได้มันตึงมันตึงตัวหน้าเอาดิเอาดิเออเออเอาดิเอาดิเอาดิ ยัดแค่เด็กใหม่เอาเรื่องว่ะเอาเหี้ย เฮ้ยมึงเอากับมันเรียงตัวเลย เอายาวเอ้ยเหี้ยภาพวับ เฮ้ยมึงอย่ายืนขวางดิโอ้ เอามาเลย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  เออเอามาเลยเอามาเลย กูไม่ไหวแล้ว ตัดเดตัดเดตัดเดอะไรเหี้ยอะไรอะ เออไอสัตว์ เออไอ้เหี้ยเสียเวลาไอสัตว์หมดหมด นี่แหละประเทศเพิ่งเปิดเพิ่งรีเสร็จนี่แหละกูจัดเลย ไปก่อนเลยหนึ่งสโตก เฮ้ย ไอ้เหี้ยติดแล้ว ไอ้สัส เฮ้ย มาไอ้สัส เฮ้ย เห็นจีไอ้เหี้ยกูตีติดแล้วไอ้สัตว์ไม้ทีอ่ะ ไอ้เหี้ยตื้นเลยทีเดียวเลย เฮ้ยมันต้องตีตอนประเทศ reset วายสัตว์มาว่ะ เย็ดเคกูได้เล่นแล้วแบบนี้